โอ้ยห้องอ่านนานจังวะเฮ้ยอยากยิงแล้วว่า
<laughs> เอ้ยที่จริงเรากดหาห้องไปก่อนก็ได้นะวางรอมันแต่ง
เฮ้ยแต่บางทีแต่งไม่ทันเดี๋ยวไปก่อน
เอานี่นี่ไว้ไว้สิบเจ็ดวิ
ไอ้ปืนพี่กรณ์ปืนอะไรอ่ะ
ปืนกลหนักอะเลย
เฮ้ยพี่แจ๊บปืนอะไรอ่ะเท่จัง
อ้าวถ้าไม่ใช่ปืนมีสีแล้วเหรอ
ปืนอะไรวะ
ไม่ใคร
เป็น
ไม่
เร่งน้องวะ
ของ
เดี๋ยวเล่นตัวนี้ทำ quest ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับ
อืม เยี่ย quest กูยากอะดิวิ่งห้าร้อยเมตรอะ
โอ้โหโอ้ยพอกดแต่งปืนอีกรอบแม่งเจอห้องเลย
มันเจอตั้งนานแล้วไอ้กิน
เดี๋ยวนี้ภาพกากกันวะพี่
ชื่อกีนั้นพิมพ์ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิด
มันมีคนใช้ไปแล้วยิงหมามันมีคนใช้ไปแล้วไง
ไม่ผิดเหรอ
ไม่ผิดพี่จะเวียงเอง
เออเพราะว่า ยอยักษ์กับนอหนูมันอยู่ใกล้กันไง
อืมไม่ผิดไม่ผิดแล้วกินตั้งจอแบบไม่ได้ทันดูพี่กดกดไปงั้นแหละ
อ่า
โอ้โหด่านนี้โทษเชี่ยด่านนี้อีกแล้ว ด่านหลอนในกิน <laughs> อาจจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนขอให้โชคดี
ฝ่ายแล้ววะฝ่ายป้องกันวะ
มึงโหลดไวจังอะ
เอ้า
โอ้เจ็บ <laughs> เรายัง
ไม่ขึ้นจาก
ห้าสิบ คอมแรง
เราจะ
ไงเนาะ
กันฝั่งสะพานหรือว่าน้ำพุดีวะ
เออ มันมันดูมันคิดแล้วอ่ะของกูยังยังไงนี้อยู่เลยอ๋อกูมาละ เยี่ยฝ่ายป้องกันว่ะ
มาต้องมาดิเพราะเออนี่มันเริ่มแล้วนี่
เออมา
ต้องมากันแล้ว
กูไปจุดเอไว้เจอกันที่ประจำทศ
โอ้บางทีเราเข้ากับเพื่อนก็จะ เอ้าทำไมกู
อ๋อทดไปเกิดหลังเลยอันนี้เกิดกับใครวะอ๋อเกิดกับวงพอดี
กูไปน้ำพุนะ
เออ
ฟอนน้ำพุกูโคตรโกง
มึงจะไปสะพานเลยน้ำพุ
ขออยู่ ขออยู่ไกลๆก่อน
เราคุ้มกันสะพานไหม
ได้หมดอะ กูว่าได้หมด
จะไปอยู่ไหนกันนะ ไอ้สะพานลอยนี่เหรอ
เออแต่วงไปน้ำพุว่ะ <chuckles>
ตัวกูแคมป์ดีไงตัวกูกระสุนเยอะ
เดี๋ยวกันกันสะพานก่อนก็ได้ เออ
อันไหนมันคือ เฮ้ยแล้วมีคนโดน skill กูด้วย เยอะมากตรงนั้น
โอ้เพื่อนล้มเป็นแถบอะ
หนึ่งตัวต้องให้นับไปครบห้าตัวจะได้เปลี่ยน
ไอ้เหี้ยไอ้กระสุนมด ขอบคุณ มาได้ทันเวลาพอด
อุ้ยช่วยด้วียโดนยิงหมอ เฮ้ยมันมีคนนั่งปืนใหญ่
มันค่าระเบิดควันที่ไป
วิ่งมาแล้วหมอของฉัน
ไอ้
เฮ้ยหมอยิงก่อนหมอหมอยิงก่อน
เฮ้ย
หมออย่าเพิ่งช่วยผมหมอยิง หมอยิงมันหมอ โอเคขอบคุณครับ วิ่งดีกว่ากู เฮียกูเล่นไม่ถนัดเลยขอยิงขีดแค่ห้าตัว
โอ้ยนิดเดียวจะหมดแล้วเจ็บระวังหลัง
กูจะรีแล้ว
เออ
สอง โอ้โหได้แค่สองตัวเยอะกูไปเกิดดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยละ
ยิงแมลง
เหี้ยกระสุนหมด
เหี้ยกูโดนโดนัลด์ทรัมป์ยิงไอ้เหี้ย
เลย เฮ้ยนอนไว้เดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ยหนีเลยหนีเลย
กูโดนโดนัลด์ทรัมป์ยิงเพื่อน
ไม่น่าทันปะ มันมันยึดได้แล้ว
เชื่อมั่นในกูสิ
หนีเลยก็ได้นะ
เอาไปเลยแล้วกันไปแล้วทำไมมันยึดไว
เออ
เฮ้ยโอ้
ยังวะ
หนีเลยหนี
ยยึดแล้วเหรอไอ้เหี้ยไวจัด
เอ้ย
เออมันยึดแล้วมันยึดแล้ว
ยึดไวยังวะเราก็อยู่ในไซต์กันนี่
เหี้ยกูไม่ได้กูไม่ได้ทำประโยชน์เลยกูยิงได้แค่สองตัวเองเมื่อกี้ <laughs> โดนยึดแล้ว
โอ้โทษแม่งไร้ประโยชน์ โทษไร้ประโยชน์จัดอะ
ไม่เป็นไรนัวๆไปนัว
เหี้ยกูจะทำ quest กูจะทำ
ๆโอ้ยนัว
quest กูขอแค่สองตัวเท่านั้น
อย่างนัวเลย
โอ้จีนไม่ยิงเลย
นี่ไงสามแล้วสามตัวแล้ว
ชุบกินทันบ่วะ เหี้ย
จีนทำไมไม่ยิงเลยจีน
อุ้ยโอ้โหเยอะมาก
ถอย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 
มามากูรับอยู่
เดี๋ยวรอรอดักมันข้างในดีกว่า
โอ้โหไอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันพีคมายิงเลยอะ
ขอบคุณครับหมอ กูใส่กล้องเหี้ยอะไรมาเนี่ยไอ้สัตว์ยิงยากชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใกล้ๆเลย
ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งแอนตูดเออชุบกูด้วย
ขอ
ตายหมดแล้ว
ขอยิงอีกแค่สองตัวกูจะเปลี่ยนตัวแล้ว
เยี่ยมาสไลด์มาซ้ำนี่มา เมดิก
เย็บปืนมินิทำไมมันยิงยากอย่างนี้เนี่ย กูไปเกิดดีกว่า
เกิดเลยเกิดเลยฝ่ายป้องกันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แต้มเกิดไม่เหมือนฝ่ายบุก
อืม ขอโดดลงแจ๊บหน่อย เข้ามาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิกูลงไม่ได้
เฮ้ยมีคนข้างบน ข้างบนข้างบนแจ๊บข้างนอก บนหลังคาเลย อยู่บนหัวแจ๊บแล้วมันขึ้นคอมแจ๊บแล้วตอนนี้
ไอ้หลังคาเหลืองวะหลังคาเหลืองวะ
ยิงแมลงยิงแมลง
ใช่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  มันขึ้นไปบนหลังคาแล้ว
อ๋ออืม
โอ้ยขวัญเหี้ยอะไรนักหนา
หลังคายังไม่อ่อนมันลงไปแล้ว
อืม อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวต้องขอยิงอีกแค่ตัวเดียว เฮ้ยแต่มันไม่เข้าเต็นท์มาเลยว่ะ
เรากันแข็งอะ
โอ้ยเพื่อนกูโบกซีเมนต์แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยอีเหี้ยข้างขวาระวัง
เฮ้ยตรงตรงไหนวะอ๋อขวาเข้าอ่า ไม่ดี
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
อุ้ยอยู่พอดี
แม่งมานอนอยู่ข้างนอก ซ้ายระวังกูอีกรอบได้ไหม
Thank you
<laughs> แล้วปุ๊บกูนอนเลยวะเอ้ยข้างหน้ากูมีนะ
ยิงแบบไม่ดู
อืม
เอ้าไอ้เหี้ยก่อนก่อนก่อนมันเข้ามา
ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอยก่อน เหี้ยไอ้มั่วชิบหาย
มีแต่ควันเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาหลังหลังไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้า
หลังนอนอยู่หลังนอนอยู่
ตาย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 
มันมีมีมีอีกแค่มีอีก
มา
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนเรา
ไปช่วยเพื่อน
มาช่วยต้องมาช่วยอ๋อโอเคไปช่วยไป
เฮ้ยไอ้ก้อนมันจะตายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันนอนอยู่
ตรงปิงตรงปิงใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรเนียน
ไอ้เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคสวย เฮ้ยกูอัดมันแบบเต็มหัวมันไม่ตาย
มันนอนชิวเลยไอ้กินโอ้ยโอ้โหตรงนี้ตีเราหมดเลย
ระวังระวัง
เฮ้ยพี่ก๊อตนะ
เออ
มามาชุบแล้วอุ้ย
เรายึดเต็นท์เรายึดเต็นท์
ได้ยินน้องพูดป่ะ
เหี้ยมันมาเพียบเลยว่ะ
อะไรนะ
พี่ได้ยินน้องพูดป่ะ
เออ เสียงกลับมา
เอาดิเอาดิ
ชุบคอยแน่ชุบคอยแน่ เฮ้ยข้างหน้ามัน
เอ้ยวิ่งมาวิ่งมา
เอาดิเอ้ยครบแล้วเว้ยกูยิงครบแล้วตัด
สแกนสแกนสแกน
กูจะเปลี่ยนตัวแล้ว
ไม่ใช่สแกนดิ scope สแกน scope
อย่างมั่ว
เฮ้ยเอาเชี่ย
ชุบไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเกิดก็ได้ เดี๋ยวมันเสีย
มาดิไอ้สัตว์มาดิ
มาเข้าขวาเข้าขวา
มันลม
เหี้ยมีแต่ระเบิดควันเอ้ยรถใครอะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยศัตรูขี่รถมา
โอเคไม่ต้องชุบกูละกูจะไปเกิดละเปลี่ยนตัวละ แม่งขับชนกูเต็มๆเลยเฮีย
<laughs> ชุบได้นะเว้ยนนไปยังอะ
ไม่ไม่ไม่กูจะเปลี่ยนตัวกูจะเปลี่ยนตัว
อ๋อโอเคแบบ
ได้เวลาเอาคืน
แม่ง ขี่รถชนเพื่อนกูปิวเลยสัตว์
<laughs> แม่งอุดรูเลยสัตว์
เออ
หมอมาแล้วน้องๆเฮ้ยไอ้เหี้ยมันสแกนเหรอวะโอ้โห
ชุบกูพี่หน่อย ชุบหน่อยขี้เกียจเดินไหม
ชอบรถถังเลย
โอ้เหี้ยหมอสามคนลุมกูคนเดียว
เฮ้ยก่อนข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกเพียบเลยข้างนอกเพียบเลย
เฮ้ยข้างนอกเยอะมากเออข้างนอกเยอะมาก
ตรงตรงถนนอ่ะ
ชุบชุบชุบ
ข้างบนมีมีตรงตรงตรงปิงมีตัวนึงก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวละ
โอ้โหตรงนี้สองสามตัวเลยวะ
ข้างบนเพียบเลยตรงถนนเพียบเลย
เฮ้ยน่าจะชุบไม่ได้แล้วเกิดดีกว่า อ่า
โอ้ย
เฮ้ยโห
เพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันวะเอาอยู่ข้างหลัง
ในไซเพียบเลยเอ้ย
โหเยอะมาก กินพี่ฮิวให้แป๊บนึง
ขอมือเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ
กินดมควันได้นะดมควันมันเพิ่มเลือด
ที่ปิงกูระวังเด้ออาย
ตายไปซะไอ้สัตว์ ไปขยับได้แล้วกินไป
ใครตั้งจอไว้วะ
เฮ้ยมีคน
ไอจอนั้นมันเป็นจุดเกิดไปยิงได้เลยนะถ้าเห็นอ่ะมันจะมีฝั่งมันกับฝั่งเราอ่ะ
เฮ้ย เช็คคนแอบก่อนไม่มีเฮ้ยมีไอ้เหี้ยมีมี ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ
ตาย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 
มีคนไปชุบแล้วชุบไปเลยแล้วกันเพื่อน
ไอ้เหี้ยรถถังไอ้สัส
หมอไม่สนโอ้โหหมอชุบได้แต่หมอตายต่อ <laughs> ช่วยด้วยครับ
ไหนหมอ นอนไปก่อน
ขอบคุณฮะ
โอ้ยที่อะไรลอยมาเต็มหมดไม่รู้ โอ้อะ
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวนึง กูกาดไปในควันนี่แหละเฮีย เฮ้ยมันเอารถเข้ามาแล้ว
โอ้ยโอ้ยระเบิดทั้งนั้น
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงเนี่ย
โอ้ย
อ๋อมันสแกนไอ้เหี้ย เฮ้ยแจ๊บทันไหมเนี่ยสวยครับ
มาดิสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กู reload รอเลยเจอกูแน่
ผมไม่เห็นอีก
แจ๊บลงมา
โอเค thank you
โอ้โห
โอ้โหเอ้ยกูจะยิง
ล้ม
ควันหมด
รถถัง
เกิดเลยเกิด
ควัน
แล้วหน่อย
เลยเกิดเลย
หมดพอดี
ระวังจุดเกิดไว้ข้างหลังรู้สึกว่า เออเนี่ยตรงสี่เหลี่ยม
โอเคครับทราบ
เข้ามาลืมเลยวะ
ก่อนมึงมึงยังเล่นไอ Engineer ป่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
เออต้องมึงยิงรถแล้ววะไม่เคยไม่มีใครยิงเลยวะ
โอ้ยเหี้ยมาแล้ว
โอ้ต้องเกิดแล้ววะเฮียโดนล้อมแล้ว
อืม reload ตายรถถัง
โอ้ยมีทีวีจะ
รถถังระเบิดแล้วนะกูสอยแล้ว
สวยครับเพื่อนแจ่มโคตร
เฮ้ยก่อนลงอ๋อหมอช่วย
มา ไม่มีรถมึงก็แค่เศษสวะแล้วว่าพวกมึงอะ จุ๊บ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 
โอ้โหนี่
อุ้ยซ้ายเพียบเลยด้านซ้ายซ้ายมือซ้ายมือเพียบเลยด้าน
ไปไม่ถึง
เออ
ซ้าย
แม่งยิงทะลุควันมากูแตก
เออมันยิงมันยิงทะลุควันมาไอ้เฮียเอ้ยโดนหลาย
ด้านซ้ายเป็นโยงเลย
มีแต่ตี้
รอบแล้ว
มีแต่ตี้เราเลยที่ทำแต้มกันอยู่นี่ <laughs>
ด้านซ้ายเป็นล้านอ่ะ
ทนทนรถมาอีกคันแล้วว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนเหยียบไอ้เหี้ยกำลัง
มันเบิกรถมาใหม่วะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูนอนชุบเพื่อนอยู่ไอ้สัส
หายแล้ว ทำไมทหารฝั่งนู้นงบเยอะยังวะ
เหี้ยหลังหัก
โอ้โห
ไอ้สัตว์งบเยอะนะเออ โอ้โห กูจะออกไปยังไงดีวะ
ฝั่งเราไม่มีงบแบบนั้นบ้างเหรอวะ
ไอ้ด้านซ้ายไอ้ข้างกล่องเนียนอยู่
หัวมุมแหละ นั่งอยู่ตรงหัวมุมเลย
เออนั่นแหละที่ที่ที่ mark เอาไว้
เหี้ยฝั่งเรามีแต่รถเหี้ยอะไรไม่รู้
อยู่หลักอี ทู เอส มีเพื่อน วิ่งก่อนไอ้เหี้ยถอยก่อน ต้องถอยหลังก้าวหนึ่งแล้ววะ ใครล้มวะมานี่ไอ้น้อง
ไปเลยโดนยึดแล้ว
เฮ้ยนี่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 โดนแล้วโดนแล้วเราโดนยึดแล้ว อืม
เหี้ยเอ้ยต้องหนีแล้ว
รถถังระเบิดแล้วนะ
ถอยครับ
หน้าที่ของกูคือรถถังอย่างเดียว
ตั้งตู้คอน
เฮ้ยเพื่อนกูล้มอยู่นี่วะ
ตู้คอนเทนเนอร์ตัวหนึ่ง
ไปเกิดไปไปเกิดไปไปเกิดไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
วิ่งถือมีดมาเลย
มันเนียนอยู่ มันเนียนอยู่
ไอ้สัตว์นี่เฮ้ยกูกูปิงให้กูปิงให้ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย แม่งกูเห็นแจ๊บล้มกูก็วิ่งถือมีดมาเลยไอ้สัตว์เลย โอ้ยมันเยอะเลยว่ะเดี๋ยวดีกว่า
เนียน
กูเห็นรถมาอีกแล้ว งบเยอะยังไงไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งเราไม่มีงบมั่งเหรอวะ
มันน่าจะมีแต่ไม่มีใครเล่นไง
เอาปะล่ะ
มันมีแต่รถกากๆอ่ะกูเอ้ยนี่ฝั่งเรามีงบแล้วฝั่งเราเบิกงบได้แล้ว
มากูซื้อไว้ให้ใครจะเล่นก็เล่นกูไม่เล่น
มันต้องขี่สองคนไหมอ่ะ
กูตั้งไว้ให้แล้วกันกูไปละ
เลขหกสร้างบังเกอร์ได้นะ
ถ้าไม่มีใครขึ้นรถถังทดจริงไอ้เหี้ย
โอ้ดูซะโอ้ยเอ้า ทำไมหลัง
ชุบ
ไอ้เหี้ยนี่ไปอยู่หลังตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยใน ซี สอง มีตัวหนึ่งนะเนี่ย อยู่ไหนวะ มีตัวสองตัว สามตัวแล้ว
เออจัดการมันก่อนไอ้เหี้ย
เวงเวงเวง ทดใจลุกเปล่าเดี๋ยวกูชุบ
มันมีคนเนี่ยมึงต้องเคลียร์ก่อนอะข้างหน้า เออโอ้โห
ตายหมดตายหมดแล้ว
ไม่อัดแม่งรู้ไหม
ยิงอัดหน้าเลย
เอ๊ะ
โอเค เคลียร์ไม่หมด
เฮียมันมาเพิ่มว่ะมันมาเพิ่มมาดิ
เกิด
โอ้
เกิดดีกว่า
อยู่ไหนกันเนาะอยู่ซีหนึ่งกันเนาะ
ไปเกิดใหม่เลย
เฮ้ยต้องเอารถต้องเอารถเก็บก่อนนะก่อน
ไม่เป็นไรมันขึ้นไม่ได้
ไม่เดี๋ยวมันยิงเล่นไงเดี๋ยวมันยิงพัง ควรไปไหนดีวะ
ควรไปเอารถก่อน
มันไม่ดันมาทีไหมอะ ใช่ปะมันยังไม่ได้เข้าไซต์เราปะ
ยังยังยังเมื่อกี้ข้างนอก
น่าจะรอเตรียมตัวโถมมาทีเดียว
ไม่รถรูไปเกิดแล้ว เอายังนี่หว่ามีคนขึ้นให้นี่หว่า ไปด้วยดิพี่
หลังรถบัสหลังรถบัส อุ้ยโอ้โห ไอตัวผู้หญิงนั่นเนี่ยมันยิงแม่นกันจังวะแต่ละคนที่เล่นเนี่ย ขอบคุณครับ
พี่ก้อนกระสุนมาจากไหนอ่ะ
มันจะมีคนตั้งกระเป๋าอ่ะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่มาที่พี่นี่พี่มีกล่องอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปิงเนี่ยเออที่ทศกับพี่อยู่เนี่ย
อุ้ยเป็นแถวเลย
กินกำลังไว้นี่กิน
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ไหนพี่พี่ อันไหนคือพี่เพื่อนเราสีอะไรวะพี่
ด้านซ้ายนอนอยู่ตัวหนึ่ง
สีฟ้าสีฟ้าโอ้อะตรงนี้กูนอนอ่ะ
โอเคชุบแจ๊บเสร็จแล้วกูนอนต่อ
โอเคเดี๋ยววางจุดอื่นให้
โอเคโอเค
กินชุบทศเลยกิน
วางไหนดีวะวางไหนดีวะ
กินชุบทศเลยชุบทศแล้วชุบพี่ต่อ
ไม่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 ต้องชุบไม่ต้องชุบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดที่แจ๊บโอเค
เดี๋ยวหาวางก่อน
นี่คือใครเนี่ย
แล้วก็มาชุบกูต่อแล้วก็มาชุบกูต่อ
วางแล้ว
โอ้โหไม่น่าชุบเลยน้องยิงตั้งเยอะเนี่ย ต้องยิงเท่าไหร่พี่ต้องดูให้หน่อยดิ
กินพี่ไปกินพี่ไปพี่ไปน้องใจเย็น
ตาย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 ไอ้ตัวนี้ยิงยิงตายแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวพี่พี่เฮ้ยน้องยิงพี่ใครใครซัด
ดมควันกูดมควันเขียวดมควันเขียวดมควันเขียว
ใครซัดเราพี่กิน
ไอ้เหี้ยนี่
เอาจุดเกิดไปใกล้ๆแล้ว
ดูอะไรล่ะพี่นอนแล้วมันแอบตรงหลังป้อมพี่มันปิงยังไงอะนี่ที่ปิงเลยพี่
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เฮ้ยด้านข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวหนึ่งผู้
ปิงที่ปิงที่ปิงพี่ทศ ทศ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
หญิงผู้หญิง
ที่กูสองตัวที่กูสองตัวนี่ที่กูสองตัว
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่ วงเกิดได้เลยนะถ้าถ้า
เออ
มาก่อนกิน
ถ้าชุบไม่ได้เกิดได้เลย
เออกูเกิดอยู่เกิดอยู่
วางจุดเกิดไปใกล้
พี่จุ๊บให้กินพี่พี่ฮิวให้พี่ฮิวให้อยู่โอเค เข้ามาในควันเขียวก่อน
ชุบหน่อยชุบเลย
เฮ้ยเฮียหลังหลังหลัง
ตายไปเลยตรงนี้เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมา
ๆไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายจริง
ยึด
กระสุนหมด
นอนในควันไว้
โอ้โหกระสุนหมด
โอ้โหเฮียกระสุนหมดไอ้สัตว์เฮ้ยมันดันมาแล้ว
พี่พี่มันมีตัวพี่ต้องมันมีตัวตัวตัว
เออพี่พี่พี่นอนอยู่เหมือนกัน
เกิดมาเลยเกิดมาเลยเกิดมาเลยเกิดมา
เออเกิดเลยเกิดเลย
เหี้ยกระสุนหมด
แล้วกินคุยกับพี่รู้เรื่องกันเหรอ กินพูดตั้ง
ฮะ อ๋อ
ไอ้เอ้
เฮ้ย ซี สองซี
ย
สองไปเคลียร์รถถังกันก่อนไหมไปเคลียร์รถถังกันก่อนไหม
เกมไม่มีใครได้ยิน
ไปเคลียร์รถ ซี สองกันก่อนไหม
รถถังเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
โหแค่นี้ต้องได้รถถังเลยวะ
แล้วซีหนึ่งมีคนอยู่ปะเนี่ย
มันยิงตัวแอบเนียนอยู่ โอ้มันแอบ warp ไปข้างบนพี่ มันยิง warp ทิ้งละ
ฉลาดเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้มาเล่นฉลาด เฮ้ยแต่ ซี สองเคลียร์นะ ซี สองเคลียร์นะ
ซีหนึ่งโดนกำลังไป
โอเคโอเค อ้าวมึงก็ยังไม่ไปเหรอ <laughs> กูกูคิดว่าอยู่ซีหนึ่ง
ไอ้กิ๊ด ขึ้นมา
ต้องยิงได้
เยี่ยมอีก
ต้องยิงได้เท่า
โอ้ข้างหลัง
ไอ้ข้างนอกแถวกูเยอะมาก
ที่มันมีไม่ใช่เหรอ
โอ้ข้างหลังอยู่ข้างหลังตัวนึงนอนอยู่
เกิดมาเลยเกิดมา
ไหนเอ้ย
ต้องยิง
พี่ข้างหน้ากินตายอ่ะแล้วก็
ต้องยิงได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วพี่พวกมันโดนคนให้คอมกากยิง
<laughs> เอ้ยซีหนึ่งไม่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 
เฮ้ยซีหนึ่งล้มกันแล้วนี่ระนาดเลย
ใครตั้ง barrier ไว้แบบนี้เนี่ย
หลังหลังมีตัวหนึ่งพี่ พี่กดระเบิดกดกดสโมกทิ้งอะไรอ่ะกด
แม่งวิ่งทรงถ้ำเหรอไอสัตว์มานี่ดิ
แล้วกูจะพังเออ กูโดนอะไรวะ
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
กูโดนอะไรล้มวะ ระเบิดเหรอ
เครื่องบินหรือเปล่า
ไอ้ missile missile ฝั่งเราไง
เครื่องบินหรือเปล่า
ถ้าเป็นฝั่งมันอะตายเลย
เย้กูต้องพังทิ้งใช่ไหม
อ๋อ
รถถังมาอีกแล้วรถถังมาอีกแล้วรถถังมาอีกแล้วครับ
กูวางกระสอบทรายแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อยู่ใกล้ว่ะ
โอ้โหพี่หน้าน้องโคตรเยอะ ไม่ยอม โคตรเยอะเลย มันมันอยู่
อุ้ยโอ้โหเอ้ามีเชี่ยมีนอนแอบตรงนี้อีก โหหน้าซีหนึ่งเยอะมาก โอ้มันกระโดดกันพึบพับพึบพับไปเกิดกัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมันเหลือแค่ร้อยยี่สิบตัวถ้าภายในร้อยยี่สิบตัวพวกมันยึดไม่ได้เราชนะแล้ว
เอ้ยนำวิถีมา
แล้วมึงปีนขึ้นไปทำไมไอ้สัตว์ฮะ อยากทุบมาก
น่าจะชนะนั่นเนี่ย
เบิกงบมาแล้ว
ๆเออมันเข้าไม่ได้อะมันเข้าไม่ได้เราพวกเราน่าจะชิว
กูเบิกงบมาแล้วทอดขึ้นหลังพี่มาน้อง
ไม่ไม่ไม่กูกูกูต้องกูต้องเน้นชุบ ไปเลยไปไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามหลังมึงให้ แต่กูต้องคอยวิ่งตามเพื่อนหน่อยเผื่อเพื่อนล้ม
โอ้ยมากันลืมเลยกูถอยก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่ศัตรูนี่
แล้วกูล่ะ
เฮ้ยรถศัตรูจะตายแล้ว
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงกลางระหว่าง ซี หนึ่งกับ ซี สอง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ขับรถไปชนรถมันไอ้เหี้ยโคตรโหด
ไอ้ไงกูชนแม่งกระเด็นไปเลย จี ที เอ เว้ยกูเล่น จี ที เอ เว้ยน้อง ระบบซ่อมแซมทำงาน
เดี๋ยววงนี้รถมันอยู่นี่รถมันอยู่นี่คันนึง
ไหนไหนไหนได้ได้ได้กำลังไปกำลังไป เฮ้ยมาชนน้องกูกระเด็นเลยสัตว์
ไหนวะ กำลังไปกิน
ผมโดนรถชนนะ
โอ้โห ตัวหลังยิงไอ้เหี้ยกำลังจะไปช่วยไอ้กิน
ไม่โดนรถ
ไอ้กีไปถึงนู่นแล้วศพมันน่ะ
ต้องโดนรถชนหลุดไป
ไอ้อะ
โดนรถชนหลุดอีกแม่
เอ้านั่นแจ๊บนี่หว่าไม่ใช่กิน
เกิดเลยก็ได้นะระวัง
โอเคโอเค
ระวังไอ้
กลับเลย
อย่าไปไหนสัตว์มึงอย่าไปไหนเว้นมาไอ้เหี้ย
อืม
มา มา
โดนผมโดนรถชนแล้ว
มาไอ้สัตว์
เออแจ๊บ
มันกระเด็นไกล
มา
มามุมนี้
ยังวะพี่
ดูกูหน่อยดูกูหน่อย
ผ่านเลยว่ะ พวกกูจะไปยังไงพวกกูไม่มีรถหุ้มเกาะ
วงอย่าไปยอมมันจัดการมัน
ไอ้เหี้ยเล่นเหลือแปดเพื่อน
ไอ้กอนมันไล่มึงแล้วกอนมันไล่มึง
ว้า เลือดเหลือแปดนี่กูทำไงวะ
เฮ้ยใครวิ่งสวนกูไปวะ
ไม่ค่อยดีครับพี่ เริ่มหมกอะไรนี้
โอ้โหเหี้ยข้างหน้าเยอะจัด
เฮ้ยโอ้
ประตู
เฮ้ยมัน
โห
เหลือกำลัง
นอนอยู่มันนอนอยู่
ไอ้เหี้ยใส่แม็กไม่ทันเสร็จ
กูเกลียดเกมนี้ที่กระสุนไม่เคยพอเอ้ยข้างหน้า
ไปแล้วไหม ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันเหลือแค่สี่สิบตัวมันเหลือแค่สี่สิบตัวฆ่ามัน
โอ้ย
กินพี่ขอลงกับกินด้วยไปน้อง
มันนอนหัวมุมมันนอนหัวมุม
นี่กี่ตัวพี่
สามห้าอีกสามห้า
อะไรพี่พี่เกมอะไรพี่
เกียกูกูมีงบหมื่นสองกูก็จัดเลยละกัน
กินพี่หิวให้พี่หิวให้กินเฮ้ยรถบังไอ้เหี้ย
อ๋อเชี่ย
ไอ้พงหญ้าตัวหนึ่งพงหญ้า
พวกมึงระวังนะกูจะเรียก
กินไอ้เหี้ยมึงอย่าไปให้มันชนดิ
โอ้ยไม่ได้ชนโอ้โหโดนชนอีก
ระเบิด
พี่มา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 
แล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> พี่ทศชุบได้ไหมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะพี่ทศ <laughs>
โอ้โห ไอ้เหี้ย มึง มึงเอา
จริงๆมันเละเลยพี่แต่ว่ามันชน
โคตรเหี้ย
จริงนะ
เฮ้ยอย่า
รถถังอ่ะ
อย่าให้จุดมันอย่าให้จุดมัน
พี่ทศไม่เห็นจริงๆมันเละเลยเหรอ
มันเหลือชีวิตอีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเฮ้ยชิบหายแล้วมันกำลังยึด
มันเหลือสิบสามมันเหลือสิบสามมันเหลือสิบสาม
ไม่แต่มันกำลังได้จุดมันกำลังได้จุด
ยังยังกูยิงจรวดไปแล้ว กูยิงจรวดถล่มไปแล้ว
ฆ่ามัน
เจ็บ
จะตายไม่ตายวะ
เฮ้ยจุดเกิดมันจุดเกิดมันกูยิงจุดกูยิงทีวีมัน
เออ เอ้ยกินกินเอาซีสองอยู่พี่โอ้โหโดนระเบิดสูญเสียแล้ว
ยืนไว้ยืนไว้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาโดนระเบิดนี่หว่าแค่น็อก
อีกหกตัวเท่านั้นอีกหกตัวเท่านั้น
พี่คืนอยู่พี่
ยิงมันยิงมัน
โอ้โหไม่ตาย อีกสี่ตัวอีกสี่ตัวฆ่ามันให้หมด
โอ้
ชนะเลยเนี่ย
เกิดเกิดเลยเกิด
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมีคน
เออเรา
ไม่ทันแล้ว
ชุบน้องสวย
ได้ซีหนึ่ง เราได้ซีหนึ่งคืนแล้วด้วยเราชนะแล้วชิว สามตัวมันจะเหลืออะไร
ชุบน้องหน่อยชุบน้องหน่อย
พี่มากิน
กำลังไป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 
เพิ่งโดนระเบิด
ตัวเดียวตัวเดียว
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่มันอยู่ใต้ตีน
<laughs> ยังจะชุบอะไรอีก
ไอ้กินมึงไปลึกอะไรขนาดนั้น
เราเราเล่นหมอทุกคนเลยไหม
โอ้
เออ
โหพี่
รถชนกระเด็นไอ้กินลอยแบบวิวไป
หมอมัน
ไม่เห็นช็อตจริงๆยิง
เลยไอ้โคตรฮา
เออรถรถรถไอ้เหี้ยมากเลยพวกรถถังอ่ะโคตรโคตร
ยิงยิงไป
เออ
น่าเกลียดอ่ะ
นั่นมันโดนมันโดนยิงยิงแม่งกินตั้งภาพโคตรกากแม่งมองไม่แทบไม่เห็นอะไรกินโดนยิงยิงเลยมันไหวกันไหมวะ skill ยังมองไม่เห็นเลยมันคือปุ่มอะไรเนี่ย
ก่อนเอางี้ ถ้าเราถ้ารอบไหนเราเราเจอรถโหดๆอีกอะ
ดูดิ นิ่งหมาเหมือนเด็ก
หรือไม่ก็พอเจอรถปุ๊บอะกูจะเข้าไปตายเลยแล้วเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น engineer กับมึงแล้วเราไปยิงพร้อมกัน แล้วพอระเบิดเสร็จกูจะกลับไปเป็นหมอ
เออ
มีบ้องให้เลยใช่ไหม Engineer นี่
มันเวอร์
ใช่ใช่ใช่
เออให้กูช่วยกันยิงคนละคนละหนึ่งแม็กอะไอ้เหี้ยรู้เรื่อง
อ่า
มันโดนสามนัดก็ระเบิดแล้ว
แล้วพี่พี่เอา รถเจาะรถถังได้ไหม
ไงแต่ช็อตที่รถถังไล่รถถังนี่โคตรมันอะเมื่อกี้
มันเอาไว้นั่นเจาะรถถังได้ไม่ใช่เหรอที่ซ่อมอ่ะ
เออแจ๊บบอกอย่าไปหยองนี่เล่นกูเหลือแปดแหมมขี่ตามกูมาด้วย
มันต้อง มันไม่เจอเลยต้องเจอ
ไอ้ที่มันขับตามไปก่อนโคตรฮาเลย
ต้องเจอรถถังชนมั้งเนี่ยแบบกระเด็น มันโดนแต่รถถังชนเลยพี่
เหี้ย แล้วมึงไปอยู่กลางถนนไม่ชนก็บ้า
รถรถถัง โอ้วิลกินกำลังแบบตุ๋ยหลังแบบยิงกันปุ๊บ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 แบบสี่ห้าตัวโดนกินหมดอ่ะ
กูจะวิ่งไปฮิวไอ้กอนอะแต่ว่าไอ้ยกูจะวิ่งกูจะวิ่งไปฮิวไอ้กีนอะแต่มันติดรถบัสอะ
แล้วแม่งอยู่ดีมาไงรู้บ้า กินแบบ กำลังแอคเลยตอนแรก
เออ
แล้วกูก็ต้องวิ่งออกนอกถนนไปกับมันใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นรถมาแต่ไกลเลยงู <laughs> ปัง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ก็โดนด้วย <laughs> แล้วพี่ก็โดนด้วยนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย